หลังจากที่ไปสนุกกับรถน้ำมันกันมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เรามาซ่อมรถบังคับให้น้องกันดีกว่าฮะ คันนี้ถูกส่งมาจากน้องพานุวัฒน์นะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์ สภาพนี่เก่ามากๆเลยนะครับ ยังกับเพิ่งถูกขุดพบโดยนักโบราณคดีนะฮะ ฝุ่นนี่หนาเตอะมาเลยครับผม เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่ฮะ คันนี้เนี่ยน้องบอกว่ากดไม่ติดครับผม ไม่รู้ว่าอาการมันเป็นยังไงก็เลยส่งมาให้ผมเช็คดูหน่อยครับ โชคยังดีที่อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ทั้งแบตเตอรี่รีโมทอะไรก็ยังใช้ได้ อันดับแรกเลยก็ต้องเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาถอดชุดไฟถอดล้อถอดอะไรทุกอย่างออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่โครงเปล่าๆเลยทีเดียว เพราะว่าผมน่าจะต้องเอาไปอาบน้ำชุดใหญ่ครับ ถามว่าจะให้ผมซ่อมไปแบบนี้เลยได้ไหมก็ทำได้ครับผมแต่ว่ามันขัดใจครับ อยากจะให้มันสะอาดขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงครับ เพราะว่าของเล่นที่ส่งมาหาผมเนี่ยมันจะต้องกลับไปในสภาพที่ดูดีขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับ แล้วมันไม่ได้เก่าแค่ตัวรถนะครับ ตัวรีโมทนี่ก็เขอะพอๆกันเลยครับผม <laughs> ระหว่างที่ไม่ได้เล่นนี่ไม่รู้ว่าน้องเอาไปหมกที่ไหนมาฮะ หลังจากเอาไปทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตากให้แห้งเนี่ย เราก็มาทำการประกอบกันเลยครับผม เริ่มต้นจากรีโมทก่อนเลยครับ เท่าที่ผมเช็คระบบไปแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันก็ยังใช้ได้ปกตินะฮะ ไฟยังเข้าอยู่ ทุกอย่างยังทำงานได้เหมือนเดิมครับผม ใส่ถ่านแล้วเห็นไฟแดงๆขึ้นนี่ก็อุ่นใจแล้วครับ ในส่วนของแผงวงจรรถนี่นะครับ เราก็จะต้องมาเชื่อมสายกันก่อนฮะ สายที่มันหลุดไปเนี่ยก็จะมีสายแบตเตอรี่ แล้วก็สายของตัวบังคับเลี้ยวครับ มันก็ยังใช้ได้นี่นะ ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยครับ แสดงว่าไอ้ที่น้องบอกว่ากดไม่ติดเนี่ย มันเป็นแค่ว่าสายมันหลุดเท่านั้นเองครับ แต่รู้สึกว่ามอเตอร์เลี้ยวเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ากดแล้วมันมีเสียงดังมากๆเลยฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะต้องถอดมันออกมาครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมอเตอร์ดูครับ ดูว่าอาการมันจะหายหรือเปล่า อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวใหม่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นมอเตอร์ตัวที่ผมเคยซ่อมรถบิ๊กฟุตที่ได้มาจากตลาดคลองหลวงอะครับ แล้วก็ซ่อมไม่ได้ นั่นแหละไอตัวนั้นแหละ เหตุที่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์เนี่ยอาการก็คล้ายๆกับคันนั้นเลยครับมอเตอร์มันอ่อนแรงฮะ มันคงจะเก่ามากแล้วจริงๆอะครับ มันก็เลยไม่มีกำลังพอที่จะหมุนเฟืองให้ขับเคลื่อนไปได้เลยครับ และพอเปลี่ยนมอเตอร์ตัวเดียวเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับ มันสามารถหมุนให้เฟืองเนี่ยขับเคลื่อนไปดันให้แกนบังคับเลี้ยวเนี่ยทำงานได้ปกติได้เลยครับ จากนั้นเราก็มาประกอบกันเลย เมื่อกี้เหมือนมันใช้ได้นี่หว่าทำไมพอประกอบแล้วมันไม่ติดอ่ะมันดังแก๊ดแก๊ด แต่อาการแบบนี้เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเสื่อมครับผมกำลังไฟมันไม่พอที่จะสามารถให้แผงวงจรเนี่ยรวบรวมไฟไปที่มอเตอร์ได้นะครับตัวรีเลย์มันก็เลยร้องฮะผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการผมจะลองเอาแบตลิโพเนี่ยมาใส่ก่อนครับแบตเตอรี่ตัวรถเดิมเนี่ยมันกินกำลังไฟอยู่ที่ เก้าจุดหก โวลต์ครับแต่แบตลิโพผมเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ฮะมันก็สามารถใส่ด้วยกันได้แหละโดยที่มันไม่ไหม้นะเพราะฉะนั้นนะครับน้องพานุวัฒน์พอน้องได้รถกลับไปเนี่ยน้องก็ไปหาแบตเตอรี่มาใส่ใหม่นะครับเพราะว่าแบตที่ส่งมาให้เนี่ยมันผมว่ามันเสื่อมแล้วแหละและเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมใส่แบตลิโพไปแล้วเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่าฮะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding.
ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันก็พอเล่นได้นะครับด้วยความที่รถมันค่อนข้างที่จะเก่ามากเลยนะฮะแล้วก็มันเป็นการซ่อมแซมจากอะไหล่เดิมจะมีเปลี่ยนแค่มอเตอร์ตัวหน้าตัวเดียวเท่านั้นฮะจากสภาพเนี่ยถ้าจะทำให้มันกลับมาวิ่งดีเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าซื้อใหม่น่าจะคุ้มกว่าครับผมโอเคก็ตามนั้นครับผมมันสามารถกดติดเล่นได้เดี๋ยวผมจะไปส่งกลับให้น้องอีกทีนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ